สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ โอ้วันนี้วันที่ สิบแปด นะคะ ได้อยู่ร้านแล้วนะคะ หยุดตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะคะ เวลาก็ สามโมงกว่าๆ สี่โมงแล้วนะคะ คุณแม่ยังไม่ได้ ทำการค้าใดๆเลยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์คุณแม่เสียตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ เสียก็ พยุงนะคะ เพราะมันชาร์จแบตไม่เข้าโทรศัพท์อะไรก็ยากนะ พยุงมา ว่าจะเปลี่ยนเครื่องใหม่นะคะ ก็แพงมากนะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะตังซับซับจางนะคะ ช่วงหลังซับจาง ก็เลยตัดสินใจไม่เปลี่ยน ไปซ่อมนะคะ ไปซ่อมจองอะไหล่ซ่อมนะคะ ไป ไปจองวันที่ สิบนะ ก่อนสงกรานต์ทางซัมซุงบอกว่าวันที่ สิบแปด อะไหล่ถึงจะมานะ ใช้ค่าซ่อมทุกสิ่งทุกอย่างหมดไป สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท วันนี้อะไหล่มาแล้วนะคะ ที่จะซ่อมโทรศัพท์ให้แม่นะคะ แต่เขาบอกว่าต้องใช้เวลาซ่อมครึ่งวัน จนบ่ายโมงนู่นแหละค่ะ ถึงจะใช้เครื่องนั้นได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะมี ยกคลิปนะคะ แล้วก็แกล้ง เอฟ ซี ว่าจากเช้าไปถึงบ่ายโมงนะคะ คุณแม่ยังไม่สามารถติดต่อท่านได้ต้องกราบขออภัยนะคะ กราบขออภัยท่านด้วยนะ เพราะว่าคุณแม่อยากคุยอยากจัดของให้ท่าน แต่ว่า จัดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์คุณแม่ใช้ไม่ได้ค่ะ เครื่องนี้ อัดวิดีโอได้อย่างเดียว ยกคลิปได้อย่างเดียว แต่ไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะคะ มันจอยกับเครื่องนั้นนะคะ คุณแม่ลงให้ท่านทราบเผื่อว่าโทรหาคุณแม่ทำไมไม่รับสายนะคะ ทำไมไม่รับสายนะคะ ก็คุณแม่ ตัวคนพร้อม สินค้าพร้อม แต่อุปกรณ์นะ การสื่อสารไม่พร้อมนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ ไม่ได้ขายของเต็มวันที่สิบสองไม่มีตังเลย แล้วก็โทรศัพท์ก็มาเสียอีกนะคะ ขออนุญาตนะคะ ซ่อมโทรศัพท์ก่อนนะคะ ถึงจะ แบ่งปันสินค้าถูกๆเลยนะคะ วันนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะ โทรศัพท์มานะคะ โทรศัพท์มาคุณแม่จะขายรวดนะ ถูกมากรอเอฟเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ้นเป็นอะไรก็ช่างตอนนี้ซับจางมากเลย จะขายถูกให้หมดเลยนะ ผ้ามงผ้าเม็ดขายเม็ดละร้อยยี่สิบลวดเลยนะ สวยๆเลยท่านมา เอฟ เลยนะคะ ท่านรอ เอฟ เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะมีไลฟ์สดนะคะ แล้วก็จะขายถูกมากเลยแบบ เอาแบบไม่หลับไม่นอนกันเลยนะคะ ขายถูกให้หมดเลย ขอเงิน ขาดทุนไม่เป็นไร ขอให้มีเงินใช้นะคะ เอาเงินไปทำบุญหมดแล้วนะคะ ทำบุญมาตั้งแต่วันที่สิบ วันที่สิบ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสองนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เมื่อวานยังทำอยู่นะคะ มีวันนี้จะขายของอย่างเดียว โทรศัพท์ดันมาเสียอีกนะ อะไรมาวันนี้พอดีเลย เอาโทรศัพท์ไปซ่อมนะเขาจะเสีย สามพัน สองพันเก้า เสีย สามพัน นะคะ ถ้าได้มาปุ๊บ ถ้าไม่ดีก็ต้องซื้อเครื่องใหม่นะคะ ซ่อมมา มาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่า เนื่องจากทรัพย์เรายังไม่พร้อมที่จะซื้อเครื่องใหม่นะคะ ก็เลยยังซ่อมๆแซมๆกันอยู่เหมือนคนป่วยค่ะ เหมือนคนป่วยรักษามา รักษามาจนถึงที่สุด เมื่อถึงที่สุดแล้วเราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ ตอนนี้ขอพยุงใช้ก่อนเพราะว่าทรัพย์จางนะคะ เดี๋ยวสักครู่โทรศัพท์มานะคะ เราก็ มายกรายการแต่ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็จะ เคลียร์งานแป๊บหนึ่งคุณแม่ก็จะยกคลิปนะ ยกคลิปลงในนี้แหละ ในเครื่องนี้ยกคลิปได้ แต่ยังไม่สามารถที่จะสื่อสารกับท่านได้นะ ต้องเป็นช่วงบ่ายๆเลยนะ มีหลายท่านโอนเงินมา น้องละมุนโอนเงินมาแล้วนะคะ น้อง อ่าสาม สามหกศูนย์วิไลพรโอนเงินมาแล้ว แต่จัดของไม่ได้ค่ะ เพราะว่าข้อมูลมันอยู่เครื่องนั้นหมดเลยนะ ข้อมูลอยู่เครื่องนั้นหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณแม่รอเครื่องนั้นมา ต้องกราบขออภัยท่านด้วยนะคะ วันนี้ลุยเต็มที่เลยนะ จากวันนี้ถึงสิ้นเดือนเมษาเนี่ย ลุยขายของลดราคาถูกๆเลยนะคะ ถูกๆเอาให้หมดร้านเลย เกลี้ยงร้านเลย ขาดทุนไม่ว่ากัน ขอให้ท่านได้ใช้ของดีนะคะ คุณแม่ไปทำบุญมาหลายๆวัดนะ หลายๆวัดหลายๆที่หลายๆแห่งนะคะ เอาบุญฝาก เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านมีร่างกายแข็งแรง ในเดือนปีใหม่ไทยเดือนเมษายนนี้นะคะ ท่านจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ท่านใดสุขภาพแข็งแรงแล้วแข็งแรงอีกนะคะ ท่านใดสุขภาพอ่อนแอขอให้แข็งแรงนะคะ แข็งแรงนะคะ เป็นจุดยืนสร้างบุญร่วมกันนะคะ มาสร้างบุญกฐินร่วมกันอีกนะคะ ปีหน้านะคะ ไม่ใช่ปีหน้าปีนี้นะคะ ปีนี้นะ ก็มีเงินทุนรองไว้แล้วของคุณแม่หลังนะคะ ท่านฝากเงินไว้ห้าหมื่นเลย ฝากเงินไว้ห้าหมื่นเพื่อจะให้ทำบุญกฐินนะเก้าต้นนะ ท่านฝากเงินไว้นะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้เงินท่านเลยนะ มีคุณแม่ศรีสมรนะคะ โอนเงินมาให้ค่าผ้าป่านะคะ คุณแม่ก็บริหารเงินให้ท่านแล้วไปสามวัดเลย คุณแม่ไก่เมื่อวานนี้คุณแม่ก็ได้ทำผ้าป่าเล็กให้ท่านนะคะ เป็นต้นผ้าป่า แล้วก็ มีคนต่อยอดเยอะ แล้วก็ได้ถวายเงินเยอะนะคะ ต้องกราบขอบคุณแม่ไก่ด้วยนะคะ ที่เป็นจุดยืนร่วมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก คุณแม่ คุณแม่หลังนะ ท่านก็ได้โอนเงินมาสี่พันนะ ตั้งโรงทานปากหม้อที่วัดโพชัย คุณแม่ก็ได้เป็นสะพานบุญให้ท่านแล้วนะ คุณแม่เป็นสะพานบุญให้ท่านทุกท่านแล้วนะคะ ท่านใดร่วมโมทนาสาธุขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี สายบุญนะคะ ขอให้มีร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอเคลียร์งานก่อนนะคะ ตอนเย็นเจอกันในไลฟ์สดนะคะ แน่นอนเลยค่ะ ไลฟ์สดสินค้าผ้าคราม ราคาโปรโมชั่นเดือนปีใหม่ ปีใหม่ไทยนะคะ สงกรานต์นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ